มากาเสะร้านนี้นะคะ ที่มีธีมของนรกกับสวรรค์ทุกคนใช้วัตถุดิบพรีเมียมสุดๆเลยนะคะคอร์สนี้นะคะที่ชิคทานนะคะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
คาราวะโอมากาเสะค่ะ คือมาถึงร้านนะทุกคน คือเขาก็จะมีนี่เลยให้เราแบบขึ้นไปนั่งใช่ปะเสร็จแล้วเขาก็จะแบบว่าเลือกห้องให้เราทานค่ะ คือมันจะมีห้อง heaven กับห้อง hell นะแล้วคือชิคได้มาห้องนี้เลย คือห้องนรกทุกคนตลกมากอะแล้วแบบวันนี้ตั้งใจชุดสีขาวใช่ปะคิดว่าจะได้ไป heaven แต่เปล่าค่ะ มาห้องนี้ค่ะ คือจานซาชิมินะคะ คือ present แบบอลังการมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีหอยซูบุไกด้วยค่ะ หรือว่าหอยสังญี่ปุ่นนะคะ คือกรอบหวานมากๆเลยค่ะ ส่วนปลานะคะเป็นปลาฮามาจิค่ะ ซูชิคำแรกนะคะ เป็นคินเมไดค่ะ เชฟนะคะจะ burn ตรงหนังนิดนึงด้วยนะคะ ต่อมันจะเป็นปลาอิสกิค่ะ จากจังหวัดนางาซากิค่ะ ทานคู่กับยูสุโคโชค่ะทุกคน ข้าวที่นี่นะคะเขาใช้เป็นข้าวแดงเลยค่ะ รสชาติเข้มข้นค่ะ มาถึงคำไฮไลท์เลยนะคะ เป็นชูโทโร่คาเวียร์ค่ะ เชฟจะมาวางบนมือเราเลยค่ะทุกคน ก็จะมีสเปรย์ทองเป็น presentation ด้วยนะคะ จะเต็มมากเลยค่ะคำนี้ โอโทโร่นะคะ จะทานคู่กับ black truffle ค่ะ
ทูน่านะคะที่ร้านใช้ของดีมากเลยนะคะ จากยามายุกิค่ะ
ปูซูไวอิคุระนะคะ แล้วก็จะมีมันปูด้วยค่ะทุกคน อุนินะคะ เป็นพันธุ์มุราสกิค่ะ ก็คือจะทานได้ สอง แบบเลยนะคะ คำแรกเป็นซูชิอุนิค่ะ แล้วก็คำที่ สอง นะคะ เป็นอุนิ toast ค่ะ คือขนมปังเขากรอบกำลังดีเลยนะคะ แล้วก็มีคาเวียร์ด้วยนะคะทุกคน จานถัดมานะคะ เป็นเอโซอาวาบิค่ะ คือทานคู่กับซอสตับนะคะ แล้วก็อิคุระด้วยค่ะ ส่วนเนื้อนะคะ เป็น เอ ไฟว์ สุกิยากิค่ะทุกคน แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมหวานนะคะ เป็นไอศกรีม black truffle แล้วก็เค้กยูสุค่ะ ถ้าใครอยากลองประสบการณ์นะคะ แบบสนุกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ทานโอมากาเสะด้วยนะคะ ที่คาราวะโอมากาเสะเลยค่ะ